วันนี้นะฮะพี่ดนัยจะพามาสำรวจโลกของเครื่องมือช่างนะครับ และแค่คลิปนี้แค่คลิปเดียวนะฮะทุกคนจะรู้ว่าทำไม HARDWAREHOUSE ถึงเป็นศูนย์รวมเครื่องมือ solution ของงานช่างที่ครบที่สุดมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ และข้างในบรรยากาศจะเป็นยังไง สินค้าเครื่องมือช่างจะครบแค่ไหน เดี๋ยวตามพี่ดนัยไปรับชมกันได้กับคลิปนี้นะฮะพร้อมแล้วตามพี่ดนัยไปรับชมกันเลย โอ้เพียงแค่เดินเข้ามาก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศห้างของการขายเครื่องมือช่างอย่างแท้จริงเลยนะครับ และที่นี่เราไม่ได้เป็นแค่ร้านขายเครื่องมือนะครับ แต่มันคือปลายทางของทุกคนที่รักงานช่างนั่นเอง รวมไปจนถึงงานช่างอุตสาหกรรมอย่างแท้จริงนะครับพี่ดนัยบอกได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างมืออาชีพนะครับ เจ้าของโรงงาน หรือว่าช่างที่ใช้ในบ้านนะครับ ช่างอุตสาหกรรมทั่วไป ทุกคนที่เป็นช่างที่หลงรักในงานช่างนะครับที่ต้องการสินค้าคุณภาพและแปลกใหม่ และที่นี่นะครับพี่ดนัยบอกได้เลยว่า HARDWAREHOUSE จัดรวมไว้ในที่นี่ที่เดียวเรียบร้อยแล้วครับ เพียงแค่พี่ช่างเข้ามานะครับก็จะได้คำตอบอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับคุ้มครบจบในที่เดียวครับ เพียงแค่เข้ามาเดินนะครับก็จะได้สัมผัสถึงความสุขของการได้เดินดูเครื่องมือช่างอย่างหลากหลาย ไล่ไปตั้งแต่สินค้าแบรนด์ดังเราก็จัดไว้ให้นะครับรวมไปจนถึงสินค้าเครื่องมือช่างระดับโลก ที่เราคัดสรรเข้ามาไว้ในร้านนะครับด้วยมาตรฐานเดียวนั่นก็คือต้องดีคุ้มทนและเชื่อถือได้นั่นเองครับ ทุกอย่างที่พี่น้องเห็นในชั้นวางนี้นะครับที่เรียงกันอยู่นับแสนแสนรายการนี้นะครับได้ถูกคัดสรรจากผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในวงการช่างมาอย่างยาวนานถึง สามสิบห้า ปีพี่ดนัยบอกได้เลยนะครับ HARDWAREHOUSE นี่เขารู้เลยนะฮะว่าช่างไทยนี่ต้องการอะไร ใช้งานอะไรได้จริงใช้งานอะไรได้ทนยาวนานและก็คุ้มกับเงินที่เขาเสียไป และอะไรคือของที่ทนที่สุดในทุกงานช่างนั่นเองครับเพราะว่าเป้าหมายของ HARDWAREHOUSE นะครับคือการให้ช่างได้ใช้งานได้อย่างง่ายดายและก็รวดเร็วขึ้น และจบงานได้อย่างดีกว่าเดิมในสไตล์ของช่างที่เป็นของตัวเองนั่นเองครับพี่ดนัยบอกได้เลยว่านี่คือคอนเซปต์ที่ดีมากๆนะฮะที่ HARDWAREHOUSE ตั้งไว้ให้มาตรฐานของช่าง และแน่นอนนะครับช่างที่เคยเดินใน HARDWAREHOUSE หลายพันหลายหมื่นคนนะฮะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับพี่น้องก็คือของนี่ครบจริงของถูกจริง เดินที่เดียวนี่คือจบทุกงานช่าง โดยที่ไม่ต้องไปหลาย ๆ ที่นะครับและคำนี้นั่นเองนี่คือความภาคภูมิใจของ HARDWAREHOUSE เพราะนี่คือสิ่งที่ HARDWAREHOUSE เราตั้งใจมาตลอดถึง สามสิบห้า ปีนั่นเอง และสิ่งที่ทำให้ HARDWAREHOUSE แตกต่างจากที่อื่นจริง ๆ นั่นก็คือ เราคือค้าปลีกผู้จำหน่ายตรงจากโรงงานในแบรนด์ชั้นนำนั่นเองครับผม และพี่ดนัยบอกได้เลยนะครับว่าหลาย ๆ แบรนด์ในไทยมีแค่ที่ HARDWAREHOUSE ที่เดียวอีกด้วยนะครับพี่ดนัยบอกได้เลยนะครับว่ามันสุดยอดมากๆนะฮะเพราะว่าทุกชิ้นราคาช่างในทุกๆวันอีกด้วยนะฮะและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งตรงจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรงนะครับมั่นใจได้แน่นอน และทุกอย่างทั้งหมดนี้นะฮะที่พี่ดนัยพูดมานะฮะ HARDWAREHOUSE ของเราขายในราคาช่างจริง ๆ มาตั้งแต่ยาวนานถึง สามสิบห้า ปีแล้วครับ ก็คือตอบโจทย์มากๆ และก็ยาวนานมากๆนะพี่ดนัยบอกได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นช่างมือใหม่นะครับช่างมือเก่า เราตั้งราคาช่างใช้จริง ราคายุติธรรมเพราะเราเข้าใจดีนะครับว่าทุกงานมันต้องคุ้ม ทุกชิ้นมันต้องตอบโจทย์เพราะทุกบทบาทของช่างมันมีความหมายนั่นเองครับพี่น้อง และนี่คือ HARDWAREHOUSE ที่ลูกค้าหลายพันคนหลายหมื่นคน เคยเดินที่ HARDWAREHOUSE แล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ของครบจริง ถูกจริง เดินที่เดียว ครบจบปัญหาทุกงานช่าง และที่นี่คือที่ของคุณที่ที่ช่างเขาเดินกัน เพราะว่า HARDWAREHOUSE ของเราเข้าใจช่างอย่างมืออาชีพ สักหนึ่งครั้งต้องมาที่ HARDWAREHOUSE ให้ได้นะครับสำหรับสายช่าง